สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวโปร Point Blank Zepetto นะครับเป็นโปรฟรีนะ ก็มีมองล็อกลดดีดเรียบร้อยนะครับผมก็เหมือนคลิปเก่าๆเลยเนาะก็มาสอนใช้อัปเดตให้ดูนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน แปด นะครับสองพันหกสิบแปด สถานะปกติเนาะก็ที่ใช้งานหรืออะไรก็ดูใน channel ช่องผมได้นะครับมีสอนใช้หมดเลยเนาะผมก็ขออนุญาตใส่โค้ดใส่อะไรเรียบร้อยก็เลือกเป็น Pb ไทยนะ เกมอื่นก็มีประมาณนี้ครับ เลือกดูก็ได้นะ มีปลดแบนเปลี่ยน ไอ ดี ฮอน มี Infest มี No Recoil for Game X Shot อะไรมี Pb เซิร์ฟต่างๆครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวเซิร์ฟแท้เนาะโอเคก็รออย่างนี้นะครับ จะขึ้นในนี้นะ ก็เราซ่อนแล้วก็เข้าเกมไปเลยนะครับนี่ก็รอให้โปรแกรมมันหายไปเนาะโอเคเราเข้าเกมสักครู่นะครับ ก็มาเล่นให้ดูนะว่าสถานะปกตินะครับโอเคแล้วก็หน้านี้ก็กดโอเคเลยนะครับโอเคเมนูก็ติดแล้วนะครับ กด insert นะ เปิดปิดเมนูนะครับ เหมือนเดิมเนาะจะไปเล่นดูนะครับ ก็โปรฟรีมองมองล็อกลดดีดครบครบจะทำอะไรก็ทำคนไทยชิวๆละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะนี่ครับผมก็ได้ข่าว Pb อัปเดตใหม่ก็สถานะยังปกตินะครับนี่มีรถดีดมีอะไรด้วยนะรถดีดใช้ปืนกลนะแนะนำอันไหนไม่ต้องใช้หรอกไอ้เหี้ยมีการถ่ายจอนะครับมี ก็ตามนั้นอ่ะอืมผมไม่ถ้าเล่นกลเนี่ยผมจะเปิดรถดีดให้แล้วกันนี่แตกเหมือนเดิมเฮ้ยหมวกหลุดโอ้เห็นไหมครับคนดูหมวกหลุดเฮียถ้าหมวกไม่หลุดนะ ก็ผมมาเล่นสไนด์ดูก่อนนะนี่ไงเฮ้ยนี่ไงล่ะหันมาดินี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหัวแตกอีกเหมือนเดิมครับเชียวๆไปไปเนี่ยชีวิตเป็นเกมนี้มากๆก็ทำไมเกมนี้ก็คือเกมนี้นี่ไงสะบัดมาหัวแตกงงไหมล่ะคนดูตายเฮ้ยโอ้ยนี่ไงล่ะคือตะโขบโดนหัวไปดิโอ้โหโอ้โหโหดจัดแตกก็ล็อกคมๆมาคิดดูนี่นี่แอบทำไมวะนี่ไงแอบเหรอแตกแตกเฮ้ยไอ้ที่นี่มันอยากขยับทำไมอยากขยับทำไม แตก ก็ทำไมคมๆนะครับคิดดูแล้วกัน โอ้โหทีมมายิงยับเลยว่ะ เฮีย โหดจัด โอ้ยยิงไม่พักเลยเว้ยน้องๆ แอบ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  นี่ไง เราไปดักฆ่าได้นะจริงอ่ะเนี่ยนะเราเราแอบตรงเนี้ยแอบแอบแอบเนี้ยแล้วก็ฆ่าแม่ง โอ้โหยิงอ้าวทีนี้ก็มาแอบกูนี่ว่ะ นี่ไง ไว้เม็ดเดียวพอเอ้ยไฟแตก โอ้โหตายเลยอ่ะเดี๋ยวเล่นโกนให้ดูหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะใช้รถดีดด้วยนะครับ มันก็ใช้คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวากันแต่คลิกขวาไม่กล่าวอ่ะ นี่รถดีด จะเป็นรถดีดเนียนนะครับไม่ใช่รถดีดแบบว่าเกรียนๆนะ โอ้ยกูแตกเลย จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะ อืม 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 ตายหมด นี่ไงเข้าหัวทุกเม็ด แตก ก็ไม่มีเด้งดงเด้งแดงนะคนดู ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีเด้งแดงนะ ไม่กระสุนหมดว่ะ ก็เดี๋ยวนะก็ถ้ามีแบบว่าอยากให้เพิ่มฟังก์ชันอะไรก็เดี๋ยวจะลอง ลองหามาเพิ่มให้ดูนะ อืมกระโดดยิงไปกระโดดยิงไป ก็อัปเดตปกตินะครับ เออ มึงหาตัวกระพริบมาทีดิไอ้เหี้ยนี่ เออ อืม จะชนะจะชนะละชิวๆไป มันตัวกระพริบไปดิ โอ้โหวิ่งตัวพิมพ์นานจังวะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
Red team win.
ไปละ เจอกันชิวๆไป มาใช้กันเยอะๆนะครับ